ต่อไปเราไปวันศุกร์กันครับคุณที่เกิดวันศุกร์ได้หนึ่งคทาสิบเหรียญแล้วก็สังฆราชหมายถึงชื่อเสียงการเริ่มต้นการได้รับมอบหมายงานใหม่ๆหนึ่งคทา
ครับ
การได้รับมอบหมายงานใหม่ การมีชื่อเสียงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่าอันนี้ขอให้คุณที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ ยี่สิบแปด กันยาถึง สี่ ตุลา ใครอยากให้ทำอะไรลองทำ
ทำเลยนะ
ทำเลย
ครับ
หนึ่งคทานี่คือการเริ่มต้นแล้วก็การเกิดใหม่รวมไปถึงโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับคุณที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักและกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังจะได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับได้ไพ่สังฆราชการสอบการแข่งขันมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จดีงานด้านครูอาจารย์นักวิชาการและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยงามเด่นเป็นพิเศษถ้ามีโอกาสสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบนะครับแล้วก็การเลี้ยงอาหารอันนี้เน้นที่เลี้ยงอาหารนะครับจะไปที่โรงพยาบาลสงฆ์เด็กพิการเด็กกำพร้าได้หมดเลยมูลที่ต่างๆนะฮะโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสิบแปดพรรษานะครับที่จังหวัดลำพูนนะฮะหรือว่าจะไปมูลที่ศิริวัฒนาเชเจียก็ได้ไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับมูลที่เด็กอ่อนพญาไทก็ได้นะฮะแต่เป็นเน้นเลี้ยงอาหารนะครับเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง